ได้อะไรมาเออขอดูหน่อยเอา แม่งเอ้ย รำคาญ ความในใจกู สุขสันต์วันเกิดครับคุณแม่ Happy Birthday ยูฮูสุดยอดมาเลยครับคุณแม่ สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดเฮ้ยเนี่ยมันสล็อตนี่นะ เดี๋ยวผมช่วยสล็อตนี้ไม่ปล่อยในป่า โอเคเจ้าสล็อตได้เวลา เอาเอากูจะปล่อยมึง เอาเอามึงมึงอย่าทำอย่างนี้สิ ไอ้มหานี่ เฮ้ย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 ไม่เฮ้ยเฮ้ยนี่มันลูกบาสค้างเอ้ยนี่แน่ไม่ถึง อ้าวเขาก็ไม่ถึง นี่ก็ไม่ถึง มาเดี๋ยวกูเชียวเอง แบบ อันนี้ที่รัก โอ้ใช้กูอีกแล้ว ไม่ มึงเจอกูไอ้เวรนี่มึงเจอเท้ากูเนี่ยมึงมึงมึงนี่เอาหลุดมืออ่าโอ้ยโอ้โหใครปามาเนี่ยโอ้โหแน่จริงไปดีวะปาให้โดนปาไม่แม่นเลยเว้ยเข้าใจไหมผลเราต้องการความเสรีภาพความซื่อสัตย์ไม่ทุจริตไอ้สัตว์ประเทศใจเจริญฟังกูสิไอ้เจ้าหน้าที่ยิ้มครับอะไรล่ะอ่ะวันนี้ผมจะมาโชว์เล่นสเก็ตบอร์ดครับนี่ครับอันนี้ครับ flip เอา flip แล้วครับโคตรเท่เลยว้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
ว
พังหมด
เอาล่ะตอนนี้ท่านประธานบริษัทกำลังจะเปิดพิธีนะครับตอนนี้เฮ้ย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 ใครเลื่อนเมาส์ใครเลื่อนเมาส์ เฮ้ย โอ้โหแล้วกูจะเห็นกับมึงไหมเนี่ย <laughs> หมดภาคไม่ไหวแล้วมากินข้าวแซ่บๆอืมอร่อยมากเลยแล้วขอกินอีกชิ้นหน่อยไอ้เจ้าไอ้เพื่อนถอยไปเดี๋ยวกูพาเองกูแม่นระดับจับวางเลยมึงดูไว้ เน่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 ฮาแลนด์ฮาแลนด์เดี๋ยวกูเตะแบบทั้งแลนด์ให้ดู เตะแบบฮาแลนด์อ้าว หัวเราะแสบดักมาก โอ้ว่าไงทุกคนวันนี้เราก็มารับลมเย็นนะครับโอ้โหรถบรรทุกขับเร็วมากเลยโอ้ว่าไงทุกคนว้าว
เอ้ยเพื่อนมึงจะทำอะไรอ่ะอ้าวมึงโหนได้เหรอ
โหนได้อยู่แล้วเพื่อน
โอ้โหแม่งโหนโคตรเท่เลยวะโอ้แม่กูด่า
เออเออเออนี่มันมนุษย์นี่นะต้องตรวจสอบว่านี่คืออะไรอ๋อ ขอจับหน่อย
ใครจับใครกูโอ้ดูดิสินี่มันลิงพยาบาลนี่นะโอเคยกไปเลย
ยกไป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 
บักฮานี่แม่มึงลืมกูนี่ โอ้การต่อสู้เก่งมากเลย
สุด
สุดเลยโอ้สุดยอดมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันจะมาโยนโบลิ่งนะคะอ่าโยนไปแล้วค่ะโอ้โห
อ้าวชิบหายเออนี่มันอะไรจ้ะหยานยายอ๋อกดตัวยืดจ้ะ
อ้อ นี่คือเตียงเตาไฟนะครับโอเคเราได้ใส่ฟืนเรียบร้อยแล้วเตียงเตาไฟของเราต้องมีการอบอุ่นโอเคมานอนแล้วนี่เลยมาให้มันอุ่นๆเลยกลายเป็นม้าดำ